เราก็ต้องขึ้นนะครับการศึกษา ศึกษา เอาชื่อเรื่องมาเลย การศึกษาความพึง พึงพอใจของใครนะครับ ที่มีต่อ ต่อการให้ หรือการใช้บริการ การบริการอะไรก็ว่าไป จังหวัดสุรินทร์ คือทุกทุกครั้งที่มีการอารัมภบทหรือเกริ่นนำก็ต้อง เอาชื่อเรื่องมาพูดก่อนใช่ไหมครับ เอาชื่อเรื่องมาพูดก่อน คณะผู้จัดทำ จะทำได้ ดำเนินการ ศึกษา ตามขั้นตอน ดังนี้ หัวข้อที่หนึ่งเนี่ย การประชุมวางแผนถ้าเกิดใครที่ทำคนเดียวมันจะไม่มีการประชุมวางแผนกับคนอื่นนะครับ การประชุมวาง ใครทำคนเดียวหัวข้อที่หนึ่งจะไม่มี จะมีเฉพาะคนที่ทำกลุ่ม นะครับคนที่ทำกลุ่มเท่านั้น อันนี้ วงเล็บไว้ว่าใครทำ คนเดียว ไม่ต้อง ใส่ ข้อนี้
ฟอร์ดเหรอ
อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ปฏิทินดำเนินงานปฏิทินดำเนิน งาน ปฏิทินดำเนินงานทุกกลุ่มจะต้องมีถ้ากลุ่มไหนทำคนเดียวก็ขึ้นปฏิทินดำเนินงานมาก่อน อันที่สามก็คือเรื่องของเครื่องมือ การสร้างเครื่องมือ รู้สึกว่าเครื่องมือให้ไปสืบค้นแล้วรอบหนึ่งเนาะในบทที่สองการสร้างเครื่องมือและการเก็บรวบรวมข้อมูล ตอนนี้ใน ในวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานของเรากำลังแชร์ที่ข้อมูลอยู่ใช่ไหมครับตารางอันตรภาพชั้นในการหาขอบบนของราบ อาร์ เอฟ เล็ก F ใหญ่หาความถี่สัมพัทธ์เราหาความถี่สัมพัทธ์ ครับ การสร้างเล็ก แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูล
หนึ่งรหัส
ข้อที่สี่
รหัส
และอันที่ห้าก็คือ สถิติ ที่ใช้ ในการวิเคราะห์ ข้อมูลจริงๆไฟล์ Word ครูก็มีถ้าครูโยนตึ้งมาให้หนูแล้วก็หาข้อมูลใส่ในฟอร์มมันก็เสร็จแต่ครูอยากให้พวกเราเป็นผู้สร้าง เป็นผู้สร้างสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองสร้างฟอร์มในการเขียนงานเอกสารสร้างทุกสิ่งทุกอย่างสร้างองค์ความรู้ พวกเราก็จะได้องค์ความรู้มานะครับในการ
กล้องนิ่งมาก
คุยหรือการศึกษางาน เมื่อคืนก่อนคุยกับพี่ ที่เรียนศิลป์คำนวณแล้วจบไปตอนนี้กำลังทำวิจัยอยู่เขากำลัง เรียนเกี่ยวกับ เอส พี เอส เอส ซึ่งเป็นโปรแกรมการคำนวณทางสถิติที่เขาเรียนกับครูตอนอยู่ม ห้าตั้งแต่ปีหกสิบ ตอนนี้กำลังทำ เอส พี เอส เอส ถูกเลยครับไป ในข้อไอ้ใน story เขาอะ เอส พี เอส เอส เหรอ เขาก็ตอบกลับมาว่าหน้าครูลอยมาเลย นั่นก็หมายความว่ามันถูกนำไปใช้จริงนะครับไอ้ที่กำลังที่จะพาพวกเราสร้างองค์ความรู้สร้างการศึกษาในครั้งนี้หนูจะได้เอาไปใช้จริงในระดับอุดมศึกษาถ้าใครจะไปต่อแต่ถ้าโฟกจะไปบวชก็ไม่ได้แต่ใคร ถ้าข่าวว่าจะบวชใช่ไหมคือโมหก บวชเรียนใช่ไหม จะเป็นครูบาโฟกใช่ไหม เป็นไปเล่นน้ำตกเล่นอะไรเจตสกีเล่นบานาน่าโบ๊ทนะ ครูบาโฟก น่าจะไปแบบนั้นแหละครูบาโฟกอ่ะทีนี้ อ่ะใครที่ทำคนเดียวเนี่ยหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยจะไม่มีนะครับครูใส่สีแดงเอาไว้ให้เพราะนั้น คนที่ทำคนเดียวก็จะขึ้นปฏิทินการดำเนินงานเลยนะครับมาเป็นปฏิทินการดำเนินงานทีนี้เวลาหนูเขียนเนี่ย ในการประชุมวางแผนเนี่ยนะครับหัวข้อสมมติว่าจุดไหนมีหนูก็ เอามาขีดเส้นด้านหน้านะครับขึ้นเป็นหัวข้อแรกตัวหนาไหม แล้วก็ขีดเส้นใต้ถูกไหมครับจะเปลี่ยนอักษรให้เป็นหัวข้อ มันก็จะมาประมาณนี้ครับตรงนี้ก็ตัวหนานะ เนี่ยเวลาจัดฟอร์มอ่ะมันจะเป็นฟอร์มเดียวกันเพราะฉะนั้นงานหนูมันจะเป็นบล็อกเดียวกันหมดเลยถ้าหนูไม่อยากให้มันผิด ไม่ไม่อยากให้มันเกิดความผิดพลาดหนูก็ก๊อปหัวข้อที่สองมาไว้ก่อนก็ได้ นะครับ ข้อที่สองมาไว้ก่อนก็ได้แต่ไม่ต้องใส่หัวข้อนะครับแล้วก็ก๊อปหัวข้อที่สามมาใส่ก่อน เพราะว่าถ้าหนูไปพิมพ์ใหม่เนี่ยบางทีหนูไปพิมพ์แล้วคำมันตกคำมันเกินเลยครับ เข้าใจไหม คำมันตกคำมันเกิน เพราะนั้นอะไรที่ไปเขียนไว้ในการบรรยายเนี่ยเวลาเราก็มาวางเป็นหัวข้อหลักเนี่ยเราก็ต้อง มานั่ง เช็คอีกรอบหนึ่งว่าหัวข้อเรามาครบไหมถ้าเราเขียนหัวข้อไว้ครบเราก็จะรู้ว่าอ๋อข้อมูลส่วนไหนที่เรายังหาไม่ได้ นะครับแล้วเราจะ หายังไงนะครับ นี่คือหัวข้อใหญ่ที่เราจะสร้าง เอาหัวข้อเล็กมาเป็นหัวข้อใหญ่ก่อนฉะนั้นเมื่อมีหัวข้อใหญ่แสดงว่าต่อไปเราก็จะเขียนหัวข้อย่อยได้เพราะฉะนั้นการประชุมวางแผนก็ต้องคณะศึกษา หรือคณะผู้จัดทำถูกไหมครับก็ต้องบอกคณะ คณะเขียนยังไงคณะคณะ คณะผู้ จัดทำได้ ประชุม วางแผ
ดูดีว่าดูถ่ายหน้าเลย
น ร่วมกับใครครับ ครูที่ปรึกษาทุกโรงงานจะมีครูเทศบาลวิวัฒน์เป็นที่ปรึกษาทั้งหมด นะครับหนูสามารถหาครูที่ปรึกษาร่วมได้อาจจะเป็นครูในโรงเรียนนี้หรืออาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้มีความรู้ความสามารถนอกโรงเรียนก็ได้อาจจะเป็นครูที่เป็นบ้านผมก็ได้หรืออาจจะเป็นพี่ที่เป็นข้าราชการครูหรือเป็นอะไรก็ได้ที่เขามีความรู้เกี่ยวกับการทำงานวิจัยนี้ ให้หาที่ปรึกษาร่วมได้อีกหนึ่งคนที่ปรึกษาหลักก็คือครูผู้สอนนะครับได้ประชุมวางแผนร่วมกับครูที่ปรึกษา ถึงอะไรครับ ถึงปัญหาเกี่ยวกับนะเกี่ยวกับดีกว่า เกี่ยวกับ
สีอะไร
สถานการณ์
สีเทา
สถานการณ์ที่เราทำเนี่ยนะครับสถานการณ์
อะไรนะสีอะไรดี
การ
ไม่สีนี้มืดไป
บริโภคหรือการให้ความนิยม บริโภค
สีฟ้าด้วย
สมมติถ้าใครไปทำ ร้านเนื้อย่างย่างเนยนะครับ
อันนี้ไหม
ไปศึกษาความพึงพอใจของร้านย่างเนย
อันนี้ไหม ไม่
หนูอาจจะบอกศึกษาพฤติกรรมการบริโภคของ ประชาชนในเขตอะไรครับ จังหวัด สุรินทร์ ไหมในเขตจังหวัดสุรินทร์ และ ได้
อันนี้เป็นสี
ข้อ สรุปเป็นไงครับ
สีกลม
ในการ ในการเลือก หัวข้อ ข้อการศึกษา จึงมีเป็นไงครับมติเลือก
มันคืออะไร
ศึกษา ไปศึกษาไทยศึกษาประชาชน ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
มันมีสีอะไร มันมี
ที่เป็นไงครับ ที่ใช้บริการ ร้าน ย่างเนย อันนี้กำลังจะบอกว่ามันเป็นการประชุมวางแผนเบื้องต้นก็เขียนอธิบายมานะครับว่า เราได้ประชุมวางแผนอะไรกันยังไงเกี่ยวกับสถานการณ์ไหนก็ต้องเป็นเรื่อง เรื่องอะไร เรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราทำที่แดงๆเอาไว้ก็คือผมบอกว่าเรากำลังจะศึกษาเรื่องของการบริโภคทีนี้การบริโภคมันมีหลากหลายในจังหวัดสุรินทร์ไม่ว่าจะเป็นร้านปิ้งย่างเป็นร้านชาบูชิ ชาบูยูตะชาบูซีด ร้านย่างเนยร้านอะไรอีก ร้านอะไร เรือนราชาเพชรลำพู หมูกระทะซิ่งอะไรก็ว่าไป ก็คือเขียนยังไงให้ให้รู้ถึงว่าเราได้ประชุมวางแผน ประชุมวางแผนแล้วทำอะไรเลือกหัวข้อครับมันจะได้เลือกหัวข้อเลือกหัวข้อการศึกษา เกี่ยวกับอะไร จึงกลายเป็นที่มาของการศึกษาเรื่อง สรุปท้ายก็จึงกลายเป็นที่มา การศึกษาเรื่อง ก็ใส่ชื่อเรื่องของเราไป เขียนยังไงก็ได้ให้ครูหรือคนอื่นที่ไม่ได้ทำงานกับเราอ่านแล้วเข้าใจนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วหัวข้อแรก หัวข้อที่สองปฏิทินดำเนินงานเราก็จะต้องบอกว่าคณะผู้จัดทำเป็นไงครับ ได้ เดี๋ยวไฟล์นี้จะเซฟไว้ให้หน้าจอนะครับ คณะ ผู้จัดทำได้ ประชุมวางแผนและกำหนดปฏิทินดังต่อไปนี้ ประชุมวางแผน และกำหนด ปฏิทินดำเนินงานดังนี้ ปฏิทินนี้ก็เกิดจากการวางแผนด้านบนนะครับ นี้ปฏิทินเนี่ยถ้าทำเป็นตารางมันก็จะชัดเจนมันจะมองภาพออกเพราะนั้นครูก็จะสร้างตารางแทรกนะครับครูแทรกตารางเป็นไหมครับ แทรกตารางนะมาที่คอเอหัวข้อแทรกตรงนี้นะมาที่ตารางแล้วก็เลือกว่าเราจะสร้างกี่คอลัมน์ในนี้มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคอลัมน์ ครูก็จะได้ห้าคอลัมน์คอลัมน์เนี่ยคืออยู่แนวแนวทางขวาออกไปนะครับนับเป็นคอลัมน์สองคอลัมน์คือแนวตั้งเนาะเขาเรียกเป็นคอลัมน์คอลัมน์คอลัมน์แต่ถ้าแนวนอนเรียกแถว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 
ถ้าเป็นสีขาวมันจะไม่ได้ใช่ปะ คือหลังที่มันเป็นสีขาวมันไม่ได้ใช่ปะ
เพราะนั้น
มันอาจจะได้แต่ว่าเด็กมันจะมองเห็นว่าต่อได้ไหมเพราะแต่มันเป็นสีคล้ายๆกันอะ
หนูน่าจะเคยเรียนมาแล้วในวิชา คอมพิวเตอร์
ถ้ามันเป็นรูปแบบพื้นหลังสีอื่นอะมันยังหาสีอื่นมาได้ไง
คอลัมน์แรกก็จะเป็นลำดับนะครับลำดับที่ ในการ
อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยเวลาตัดแบบมันเป็นจิ๊กซอว์มันก็มีส่วนหัวส่วนอะไรติดไปด้วยแต่รถมันจะ
ในการเขียนงานนะครับเป็นลำดับ คอลัมน์ที่สองก็จะเป็นวันเดือนปี
แต่รถมันจะแบบ
เป็นวันเดือนปีที่ถูกกำหนดเพื่อ
ถ้าต่อไปมันจะมีพื้นหลังสีขาวเยอะเกินไปอันในความคิดคุณนะ
เป็นการวางแผนในการปฏิบัติงานของเราแล้วก็เป็นกิจกรรมหรือรายการนะครับ
อืม
แล้วก็ใครเป็นผู้รับผิดชอบหลัก จริงๆพิมพ์แป๊บเดียวนะไม่นาน
อืม
ผู้รับผิดชอบแล้วก็หมายเหตุไว้ถ้ามีหมายเหตุก็ใส่หมายเหตุแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่
อยากให้มาพิมพ์เองจัง
ตารางนี้ก็ก็จะประมาณนี้นะ จากตาราง ทีนี้ขั้นตอนของการทำงานวิจัยหรือการศึกษาในครั้งนี้ มันก็จะมีอยู่เบื้องต้นหลาย หลาย อะไรหลายขั้นตอนเนาะ วันแรกที่เราเริ่มศึกษาหรือเปิดภาคเรียนเราก็คือตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ ที่หนึ่งพฤศจิกายนเนาะ เขียนเต็มนะแต่ครูจะเขียนย่อให้ดูนะครับ เอ๊ะเราเริ่มภาคเรียนที่สองตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ครูให้เขียนขอบเขตตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
วันที่
ในบทที่หนึ่งอ่ะ ขอบเขตการศึกษานะครับดูสิครับของแต่ละคนครูให้เขียนวันที่เท่าไหร่ครับระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ดูในดูในบทที่หนึ่ง
หนึ่งปะหนึ่งหกสี่ปะ
ที่ส่งมาแล้วครับ จำได้ไหมเสร็จสิ้น
สาม สามมกรา
เท่าไหร่นะ
สามมกรา
สามมกราเอางั้นก็เริ่มใส่สามมกรานะครับ สามมกราคมหกหกเนาะ วันที่สามมกราคมเริ่มทำอะไรเลยครับ นี่ครับหัวข้อแรกก็คือการประชุม วางแผนใช่ไหมครับเพื่อเลือกหัวข้องานถูกไหมครับ ทีนี้ครูก็ไปใส่วันสุดท้ายไว้เสร็จสิ้นวันที่เท่าไหร่นะสี่มีนาคมใช่ไหม มีนาคมหกหกเป็นไงครับ วันที่สี่ให้ทำอะไรครับ ส่งรายงาน รูปเล่ม ฉบับ สมบูรณ์นะครับ นี่คือรายการที่เกิดขึ้นเขียนไปดักไว้รอเลยก่อนที่จะส่งรูปเล่มรายงานสักวันที่หนึ่งมีนาคมก็ มีนาคมหกหกอันนี้ก็คือเสนอ ขออนุมัติ ผลการ ศึกษาครับ หนูได้ผลการศึกษาเสร็จปุ๊บหนูถึงจะมาทำเล่มและส่งภายในวันที่สี่ หน้าอนุมัติมันก็จะเป็นหน้าที่บอกว่า นี่นี่หน้าอนุมัติ หนูทำบทหนึ่งสองสามสี่ห้าเสร็จหมดวิเคราะห์ข้อมูลเสร็จหมดเขียนบทคัดย่อเสร็จหมดหนูจะได้หน้าอนุมัตินี่ครับ หน้าอนุมัติหนูก็จะใส่ชื่อ ใส่ชื่อใส่อะไรเรียบร้อย นี่คือหน้าอนุมัตินะครับแล้วก็ใส่รายการไปว่าความพึงพอใจดำเนินตรงตามสร้างสุด ก็จะมีครูที่ปรึกษาเซ็นแล้วก็หัวหน้ากลุ่มสาระเซ็น ของใครที่มีสองแผ่นนี้เกรดจะออก สมบูรณ์ แล้วหนูก็เอาแผ่นนี้มาใส่ไว้ ก่อนบทคัดย่อ มันก็จะอยู่ในเล่มแผ่นอนุมัตินี้ก็จะอยู่ในเล่ม เอกสารรายงานวิจัยของหนู หนึ่งเล่มหนูก็จะส่งกลับมา ก็จะได้ที่เกรดได้ เสร็จสิ้นตามกระบวนการแต่กว่าจะไปถึงหน้าอนุมัติเราต้องทำบทสาม บทสามเสร็จ ทำแบบสอบถามครูให้ไปสร้างเครื่องมือควบคู่กันไปเลยเพราะฉะนั้นวันนี้สัปดาห์นี้ให้เขียนบทที่สามให้แล้วเสร็จ นะครับเสร็จปุ๊บก็ไปสร้างเครื่องมือ คือแบบสอบถามอาทิตย์หน้าจะให้ไปเก็บข้อมูล อาทิตย์หน้าจะให้ไปเก็บข้อมูลพอเก็บข้อมูลเสร็จปุ๊บเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็มาเขียนบทสี่บทห้า บทสี่บทห้าเสร็จปุ๊บก็จะมาเขียนบทคัดย่อ แล้วก็จะขออนุมัติแล้วก็จะได้เข้าเล่ม ครับนี่คือขั้นตอน มาจากไหนครับ
มาจากไหนพูดดัง
มาจากไหนนะ รอคลินิกเพื่อนใจวัยรุ่นนั่นเหรอหรือเพื่อนใจวัยกรีไม่เหรอ เป็นอะไรซึมเศร้าเหรอหรือเป็นไม่สบายใจ เขาเป็นคลินิกอะไรครับ อ๋อหมอจิตแพทย์นั่นแหละที่มาให้ความรู้หนูกังวลเหรอ ทำไมหนูได้ไปคลินิก ครูก็เริ่มกังวลเหมือนกัน กังวลว่านักเรียนจะมีงานส่งเราไหมเนี่ย ฮะ อืมงั้นก็ธรรมดาคนเรามีเรื่องเครียดหมดทุกคนนั่นแหละเครียด อ๋อ ทันอยู่นะครับทุกคนทันอยู่เนาะ บทที่สองของกนกพรเขียนดีมาก มาดูตัวอย่างเพื่อนนะครับ แล้วก็ อีกหลายคนก็ เขียนอะไรมาไม่รู้ ขนาดผมไปสองรอบสามรอบแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นวางแผนชีวิตตัวเองนะ วางแผนชีวิตของตัวเอง การเรียนสำคัญที่สุด นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเขียนข้างหน้ากับอันนี้ไม่ออกตอนนี้วันที่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้วันที่แปด ถ้าหนูจะเช็คดูวันนี้วันที่แปดเราทำบทที่เท่าไหร่ครับ เรายังอยู่เดือนกุมภาอยู่ระหว่างกลางแบบนี้ เพราะฉะนั้นเลื่อนหาใส่ตามความเหมาะสม แปดกุมภาก็ทำอะไรครับ สร้างเครื่องมือถูกไหม วันนี้ก็คือวันที่สร้างเครื่องมือก็คือแบบสอบถามก็คือสร้างเครื่องมือ การเก็บข้อมูล สร้างเครื่องมือการเก็บข้อมูล แต่ทีนี้ถ้ามีสองคนเนี่ยหนูอาจจะแบ่งกันนะ ถ้าอะไรทำ ทำด้วยกันก็ให้เขียนคณะผู้จัดทำแต่ถ้าเป็นเรื่องของการสืบค้นเรื่องก่อนที่จะสร้างเครื่องมือบทที่สองเราทำอะไรครับ สืบค้น งาน วิจัย ที่ เกี่ยวข้องแล้วก็ เขียน รายงานบทที่เท่าไหร่ ที่สอง อันนี้หนูอาจจะแยกคนทำก็ได้ หมายถึงว่า ในบทที่สองเนี่ยเขียนรายงานอาจจะให้นายกเป็นคนทำแต่การไปสืบค้นอาจจะเป็นนายกเป็นคนสืบค้นก็ได้เข้าใจไหมครับนั่นนั่นหมายความว่า วางวางอย่างนี้ก็ให้ได้ แยกแยกประเด็นก็ได้ มันสามารถทำได้เพราะฉะนั้นแปดกุมภาพันธ์ก็คืออาทิตย์ที่แล้ววันที่เท่าไหร่ถ้านับดูวันนี้ วันนี้วัน วันนี้วันที่แปดแปดตรงกับวันอะไรพุธพุธ เพราะฉะนั้นแปด เจ็ดหกห้าสี่สามก็ตรงกับวันที่สามใช่ไหมครับ สามกุมภาพันธ์ จริงๆกำหนดการตรงนี้ถามว่า กุมภาพันธ์ใช่ไหมเนี่ย กุมภาพันธ์ ถ้ากำหนดการลักษณะนี้ถาม ถามว่าเอ๊ะแล้ววันที่เนี่ยมันต้องเหมือนกันหมดทุกคนไหมครูไม่จำเป็น บางกลุ่มอาจจะทำในวันนี้บางกลุ่มอาจจะทำก่อนหน้านี้บางกลุ่มอาจจะทำมาจากไรแต่ในพวกอาทิตย์นั้นๆมันต้องเขียนเพราะนั้นไปนึกย้อนนะครับว่าเราทำงานบทที่หนึ่งเขียนเค้าโครงบทที่หนึ่งเขียนวัตถุประสงค์บทที่หนึ่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่กลับไปย้อนทำในงานวิจัยของปริญญาโทปริญญาเอกไม่มีตรงนี้นะครับ ไม่มีตรงนี้มีแต่เฉพาะตัวที่เป็นวิจัยในเชิงธุรกิจจะมีจะมีประเด็นนี้ เห็นไหม ทันไหมนี่หัวข้อนี้ครับปฏิทิน และการดำเนินการ ต่อไปเป็นการสร้างเครื่องมืออันนี้ไปเขียนเองเด้อแต่ล็อกวันแรกกับวันสุดท้ายไว้ก็คือสามมกรากับ สี่มีนาเนี่ยล็อกหัวข้อนี้ไว้ แต่ลำดับนี่หนูอาจจะมีมากกว่าเก้านะครับลำดับตรงนี้หนูอาจจะใส่ รายละเอียดเยอะ เพราะว่าแต่ละกลุ่มทำทำงานไม่เหมือนกันหรือแต่ละคนทำงานออกมาไม่เหมือนกัน ท้ายที่สุดดูความสมบูรณ์ของงานนะครับอ้าวคุณสุริวัลมาแล้วเหรอ หมดค่าแล้วเหรอ
อีกอีกสิบนาทีให้ผมเสร็จ
พี่ว่าพี่ไม่ได้ยินก่อน
โอ้ยนี่ตรงไหนดี ดูเสร็จแล้วนะบทที่หนึ่งรอปิ้นเลยไหม
ยิงไป
ปิ้นเลยไหม
แกไปแล้วบอก
เอาเลย
ไม่รู้ยัง
ใช่ไหม
เป็น
เว้ย มันเป็นอย่ามั่ว
เออทำไปแล้วมัน
มันไม่เป็นมันแค่ว่ามันเป็นไม่เป็น อย่ามั่วนี่เรื่องดู